ผลของบุญจะมีอยู่กับตัวเราสี่ระดับคือ หนึ่ง ระดับจิตใจ เป็นบุญที่เกิดผลทันที คือทำความดีก็จะเกิดผลในตอนนั้น ไม่ต้องรอชาติหน้า เกิดขึ้นเองในใจของเรา ทำให้สุขภาพทางใจของเราดีขึ้น คือมีใจที่เยือกเย็น ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อคำยกยอ หรือคำตำหนิติเตียน สมรรถภาพของใจดีขึ้น คือเป็นใจที่สะอาดผ่องใส ใช้คิดเรื่องราวต่างๆได้รวดเร็วว่องไว ลึกซึ้ง กว้างไกล รอบคอบ เป็นระเบียบ และตัดสินใจได้ฉับพลันถูกต้องโดยไม่ลังเล สอง ระดับบุคลิกภาพ คนที่ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้มีใจที่สงบ แช่มชื่น เบิกบาน ชุ่มเย็น นอนหลับสบาย ไม่มีความกังวลหม่นหมอง หน้าตาผิวพรรณผ่องใส ใจเปี่ยมไปด้วยบุญ ไม่คิดโลภ หรืออยากได้ของคนอื่น ไม่คิดสร้างความเดือดร้อนให้ใคร มีแต่ความคิดที่จะช่วยเหลือคนอื่น จึงมีความมั่นใจในตนเอง มีความองอาจสง่างามอยู่ในตัว ไปถึงไหนก็สามารถวางตัวได้อย่างเหมาะสมพอดี บุคลิกภาพย่อมดีขึ้นเป็นลำดับ สาม ระดับวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนเราเกิดจากการสรุปผลบุญและผลบาปที่เราได้ทำมาตั้งแต่ภพชาติก่อนๆ จนถึงภพชาติปัจจุบัน เป็นผลของบุญระดับจิตใจและระดับบุคลิกภาพรวมกัน ชักนำให้เราได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาตอบสนองมาจากภายนอก เช่น ได้รับลาภยศสรรเสริญ ความสุข การที่เราทำดี และวิถีชีวิตของเราจะดีเต็มที่หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับบุญเก่าหรือบาปในอดีตที่เราเคยทำไว้ด้วย จึงเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน ทำให้บางคนเข้าใจผิด คิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี เพราะบางครั้งขณะที่เราตั้งใจทำความดีอยู่ กลับถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือประสบเคราะห์กรรม ทำให้หมดกำลังใจในการทำความดี แท้จริงแล้วที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะในขณะนั้น ผลบาปที่เราเคยทำในอดีต กำลังส่งผลอยู่ แต่บุญที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันย่อมไม่ไร้ผล เมื่อเราตั้งใจทำบุญไปโดยไม่ย่อท้อ บุญย่อมจะส่งผลให้ในเวลาที่สมควรต่อไป สี่ ระดับสังคม เมื่อเราทำความดีมาแล้วอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะไปอยู่ในสังคมใด บุญก็จะส่งผลให้เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับนับถือได้ เป็นผู้นำของสังคมนั้น และจะเป็นผู้ชักนำสมาชิกในสังคมให้ทำความดีตามอย่าง ทำให้เกิดความสงบร่มเย็น ความเจริญก้าวหน้าขึ้นในสังคมนั้นๆโดยลำดับ สรุป ความดีทุกอย่างที่เราทำไว้ แม้จะไม่ให้ผลในปัจจุบันทันตา ก็ไม่สูญเปล่า ความดีเหล่านั้นจะรวมกันเข้าปรุงแต่งจิตใจให้ดีขึ้น สิ่งนี้แหละคือบุญวาสนา ค่ะ สำหรับข้อมูลดีๆเหล่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ